โอ้ยฟ้าจะลอยเธอคง
มึงทำไปทำอะไรทำเพื่อ
ลอยช่างมันสงสัยดาวหน่อยคิดไม่สักทีดาวหน่อย
เหมือนมึงเหวออะ
หรือว่าเธอจะมาจูบกันกว่าจะเปิดเธอไปอยู่
ไอ้หน้าหี
อาจจะเปิดเธอไปอยู่ในห้อง
เอาเรื่อง
ก็ดูที่นอนฉันเตรียม for you Netflix ฉันก็มีดูแต่ว่า
ไอ้หน้าหี
ไม่ได้ดูเพราะว่าบรรยากาศ
อ่านกันเอาเองไม่คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ที่มีอายุ18 ปีขึ้นไป
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่
ไอ้หน้าหี ไอ้หน้าหี ไอ้หน้าหี
หัวขาวพ่อมึงตายหน้าหี
จะไม่ขาดใจอยากพาเธอมานอนอีกสักครั้งเธอคือสวรรค์บนดินในตอนนั้นถ้าเธอมีใคร I don't wanna get a punk
ผมอยากได้เครื่องอัดหมอยครับ ไอสัตว์เอ้ย
เหมือนมึงเหวออะ
ผมยังไม่ได้นอนแล้ว10 โมงเช้า มึงไปทำเหี้ยอะไรอยู่ไอ้หน้าหี